ท่ามกลางการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเรื่องของโดรน แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เรากำลังตื่นตัวหลายท่านก็ตื่นตระหนกก็กลัวกันไปต่างๆนานาแต่เขาก็บอกก็ใจเย็นๆเวลาจะสังเกตโดรนเนี่ยก็ดูแยกแยะให้ดีว่าอันไหนโดรนจริงอันไหน เป็นเครื่องบินโดยเฉพาะที่มาใกล้ๆกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ
เข้าไปใกล้ๆอ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับที่มองว่าเป็นโดรนเนี่ยมันก็จริงๆมองด้วยสายตามันก็เหมือนโดรนนะครับ อันนี้เราใช้กล้องดูดาวเลยนะครับ เห็นไหมครับมันก็เหมือนโดรนจริงๆอะครับแต่มันไม่ใช่
ก่อนหน้านี้ก็มีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าที่เห็นใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันเป็นโดรนหรือเปล่าเพราะเราก็กลัวว่าจะตกเป็นเป้าโจมตีก่อวินาศกรรมอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
ทีมผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานร่วมกับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็เลยประสานทางตำรวจเอาไอ้กล้องโทรทัศน์ที่เอาไว้ส่องดูดาวนะมาส่องดูกันเลยว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับตัว Flight Radar ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นแอปหรือเป็นเว็บก็ได้ในการที่จะตรวจสอบเรื่องของ flight บิน
อืม
นะซึ่งมันก็สอดคล้องต้องกันว่า คือเขาอยู่กันมาสองคืนแล้ว ไอ้ที่เห็นที่แสงที่บางคนอาจจะเห็นและคิดว่าเป็นโดรนเป็นโดรนลักษณะคล้ายๆเนี่ยมันสอดคล้องกับตำแหน่งของเครื่องบินที่ปรากฏอยู่ใน Flight Radar ยี่สิบสี่ ก็เป็นอันสรุปว่าอันนั้นเป็นแค่แสงจากใต้ท้องเครื่องบินว่าอย่างนี้
ค่ะ
นะครับถ้าดูแล้วเหมือนโดรนมากๆเลยนะครับ นี่คือกล้องของเรานะครับที่ใช้ในการ พิสูจน์ทราบเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ใช่โดรนนะครับมันคือเครื่องบินนี่คืออีกหนึ่งลำนะครับเป็นไฟแดงขาวแดงขาวนะครับ ทุกคนเข้าใจว่าเป็นโดรนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่โดรนนะครับอันนี้เป็นสายการบินอะไรครับ
เอส เค เอ็กซ์เพรส ครับ
เอส เค Express นะครับ
เขาก็เลยเทียบมาให้ เพราะว่าเขาก็ปักหลักกันมาอยู่สองคืนแล้วเพื่อไขข้อสงสัยเนาะแต่ไอ้วันแรกที่มากันเป็นหมู่คณะจำได้ไหมคุณเหมือนฝัน
ค่ะ โอ้ที่ได้ถ่ายภาพแบบเกาะกลุ่มมาเลยอะ
ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไฟท้องเครื่องบินที่บอกจะมากันเป็นแผงโชว์วันเด็กก็คงไม่ใช่ อ่ะคราวนี้เรื่องของการเฝ้าระวังเนี่ยตำรวจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยหรือหย่อนยานนะพอมีเบาะแสอะไรเขาก็จะไปกันตลอดอย่างเนี้ยมีคนแจ้งเบาะแสมาว่า เจอชาวต่างชาติเป็นเมียนมาเข้าไปที่โรงแรมแถวลาดกระบังแล้วยกขบวนกันไปพร้อมกับโดรน ก็ไปจับกุมชายชาวเมียนมาสี่คนพร้อมของกลางโดรนถอดชิ้นส่วนนับรวมกันได้สิบลำ บอกมีคนไทยจ้างให้เอาโดรนทั้งหมดนี้ให้ส่งไปที่เมียนมาซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเอาโดรนเหล่านี้ไปใช้ทำอะไรที่เมียนมา
Company already
Already in Thailand
ก็คือบริษัทที่ขายเขาแยกส่วนให้แล้วเหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นข้างหน้ามันมีแพ็คไว้เป็นส่วนเป็นส่วนแล้วก็คือทำทำเรียบร้อยหมดแล้วว่าแค่ขนแค่ขนสายไป
อ่าอ่า อ๋อแยกมาแล้วไม่ได้ประกอบแล้วก็ไปประกอบที่นู่น
ไม่ได้ประกอบ
เอออย่างที่ได้ยินตำรวจพูดก็คือมันแยกชิ้นส่วนมาใส่มาเป็นแพ็คๆยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวจะไปประกอบที่โน่นก็เข้าใจว่าหมายถึงว่าถ้าไปถึงเมียนมาแล้วค่อยไปประกอบ ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับทางฝั่งกัมพูชาหรือการเข้ามาป่วนสนามบินแต่ขณะเดียวกันโดรนในประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมเวลาจะขึ้นบินมันไม่ใช่อยู่ดีๆคุณไปซื้อโดรนเถื่อนมาแล้วจะขึ้นบินได้หนาของมันต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ อืม
หน่วยงานที่ต้องขออนุญาตก็คือกสทช.แต่ปรากฏว่าต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มีการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น แล้วก็หนึ่งในสี่คนที่เป็นชาวเมียนมาที่เขาเข้าไปสอบปากคำเนี่ยปรากฏว่า overstay อยู่ไทยเกินกว่าที่กำหนดก็ถูกแยกตัวไปดำเนินคดีอีกหนึ่งที่เหลือถูกสั่งเพิกถอนวีซ่า ส่วนคนไทยที่สั่งซื้อในทุนที่มาว่าจ้างให้ซื้อและให้เอาไปเมียนมาเนี่ยตัวยังอยู่ต่างประเทศ เขาบอกเดี๋ยวก็ต้องรอกลับไทยแล้วจะเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ ที่น่าตกใจก็คือมีเพจของกองทัพภาคที่สองลงเองเนาะเนี่ยบอกกสทช.จับฝูงโดรนป่วนพื้นที่ชั้นในหลังจากพบโดรนต้องสงสัยบินใกล้สุวรรณภูมิ สองพันห้าร้อย ลำ
โอ้โฮ
สะท้อนถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ต้องคุมเข้มและสกัดตั้งแต่ต้นทาง ผมคิดถึงไอ้นี่เลยเมื่อก่อนดูนะ
ค่ะ
หนังอะคุณผู้ชม
อืม
ชื่อเรื่องอะไรนะ Olympus Has Fallen Down ไหมไอ้พวกซีรีส์เอ่อ London Has Fallen Down พวกนั้นอะที่มาใช้เป็นแบบโดรนแล้วก็ไปโจมตีประธานาธิบดีสหรัฐอะ
ค่ะ
เรายังคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวอยู่เลยนะพอมาถึงตอนนี้มันตอกย้ำชัดๆแล้วว่าความจริงมันไม่ใช่แค่ของที่มันเมคขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยเพราะเทคโนโลยีสมัยนี้มันทำอะไรก็ได้พวกโดรนสังหาร
อืม
ดังนั้นก็ไม่แปลกที่เราจะตื่นตัวในการเฝ้าระวังนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ